สวัสดีค่ะ welcome to my channel สวัสดีค่ะบาร์บี้แกงทุกคนนะคะ ก็วันนี้นะคะคือบาร์บี้มา react อีกแล้วเพลงนี้เป็นเพลงใหม่ล่าสุดจริง ๆ เลย แล้วก็เมื่อวานมี DM มาใน IG นะคะ บอกว่าวันนี้ มีเพลงพี่อิวออกมาใหม่ด้วย แต่วันนี้มีเพลงออกมาใหม่อีก คือช่วงนี้คนปล่อยเพลงแบบศิลปินปล่อยเพลงคือพร้อมๆกัน <laughs> ใช่ไหมบาร์บี้ก็ react ไว้นะคะ แต่คือแบบว่าไอการ react ก็ไม่เท่าไหร่หรอกบาร์บี้ต้องนั่งตัดต่อด้วย แล้วก็พยายามจะลงให้ได้เยอะที่สุดนะคะ อย่าลืมกลับมาดูบาร์บี้ด้วยนะ แล้วก็มันจะมีแบบคอนเทนต์ใหม่ๆ ที่กำลังจะเข้ามานะคะ ล่าสุดบาร์บี้ก็จะมี GTA นะคะ roleplay นะคะใน Cyber RP ใครแบบเล่นเกมอยู่แล้วก็ติดตามบาร์บี้อยู่นะคะบาร์บี้รับ 8 คนที่จะเข้าไปแข่งขันในนั้นนะคะ ก็จะเอามาลงในช่อง YouTube ให้ด้วย โอเค เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ เราจะไปฟังเพลงของ og anic นะคะ เพลงใหม่นะคะ มีใครแอบฟังไปบ้างหรือยังเพิ่งแบบออกออกเลยนะคะ เดี๋ยวขอปิดเสียงก่อนเนาะเพิ่งออกออกเลยนะคะ ออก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 เลยเพิ่งออก เพิ่งออกเลยนะคะแบบไม่นานมาก คือไม่นานจริง ๆ เปิดใหญ่ ๆ ข้ามแล้วนะคะ โอเค โอเค มาแล้วนะคะ ชื่อเพลงว่า My World นะคะ featuring ของกับ lazyloxy นะคะ produced by warmlight คิดว่าครั้งนี้จะอ่านชื่อไม่ผิดนะ <laughs> เพราะชื่อเขาเออไม่ใช่ My World นี่หว่า แต่ เอา เออเขาอาจจะใช้ word แบบสลับหรือเปล่า My WRLD ไม่ใช่ My World อ่านผิดอยู่ดี โอเค เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ แล้วก็จะไป reaction กันเลย ต้องขยับทางนี้หน่อยทุกคนจะไม่เห็นหน้าบาร์บี้เนาะ โอเค เอาลืมเปิดเสียง เสื้อผ้าลื่น เสื้อผ้าลื่น
Hey
โอ้โหจริงๆมีหนวดแล้วอ่ะ เฮ้ยสักมือด้วย
oh
ปกติไม่เห็น กรุงเทพใช่ไหม
เอ้ยโลกของฉันมันอาจไม่สวยเหมือนคนอื่นถ้าเธอคิดเข้ามามีบางเวลาต้องขมขื่นแล้วเธอจะรับได้ไหมล่ะ
เป็น
ขนาดฉันยังแทบไม่ไหว
ขอหยุดก่อนนะทุกคน คือบาร์บี้บอกแล้วว่าใครอยากจะฟัง original ก็ไปฟังนะคะ ตอนนี้คือบาร์บี้มา reaction reaction ก็คือการดูแล้วความรู้สึกของบาร์บี้เอง มันไม่จำเป็นที่จะต้องแบบว่าหยุดหยุดทีหลังแล้วก็มาพูดนะคะ คือบาร์บี้ชอบทำแบบนี้ เพราะว่ามันจะทำให้ความจำของบาร์บี้เสื่อมนะคะ ถ้ามันจบไปแล้วแล้วบาร์บี้จะไม่ได้ มันเป็นเวลาบาร์บี้ reaction น่ะมันดูเหมือนแบบเป็นการแบบว่าดูวิวัฒนาการของศิลปินแต่ละคน การแรปของแต่ละคน flow ของแต่ละคน แต่รอบนี้บาร์บี้ว่า OG anic ดูโตขึ้นมากเลยอะเออ
เอ้ยและไม่ต้องถามว่าจริงใจหรือลวงหลอกเพราะคนบ้าๆอย่างฉันโกหกว่ารักไม่เป็นหรอกถ้าเธอไม่ว่ากันฉันพร้อมรับฟังเรื่องทุกอย่างถึงเวลาถ้าเธอต้องไปคิดไว้แค่ฉันเหมือนทางผ่านก็พอ
มาแนวอกหัก
บางปีก็มีพลั้งในบางทีตอนที่ฉันกำลังดีเหมือนเธอหายไปทันทีชีวิต
เฮ้ย เดี๋ยว อย่าบอกเลยว่าเป็นที่เชียงใหม่อ่ะ เดี๋ยวก่อนนะ ตรงนี้บาร์บี้ขอกลับไปหน่อยทุกคน แวบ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 
คิดไว้แค่ฉันเหมือนทางผ่านก็พอบางครั้งบางปีก็มีพลั้งในบางทีตอนที่ฉัน กำลัง
เอ้ยเอ้ย
ดี
เนี่ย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 เฮ้ยป้ายท่าช้างไม่ใช่หรอ
เหมือนเธอ
นี่ไง ตรงมาก แล้วอันนี้คือที่ไหน <laughs> อันนี้คือที่ไหนมีป้ายท่าช้างด้วยคืออะไร คือที่ไหน คือที่ไหนวัยรุ่น เออ
หายไปทันทีชีวิตมันจะพังถ้าเธอทิ้งกันกลางคันสิเป็นลีนเป็นประจำจนกูเพี้ยน ไม่รู้เป็นยังไงไม่เข้าใจอะไรเลย OG เป็นอะไรคนก็งงกันตามเคยไม่มีกำลังใจจะร้องเพลงเลยซ้ำเชยก็เราเค
ไม่คือแบบกำลังงงมาก
ยอยู่ด้วยกันยังนึกถึงวันตอนที่ฉันกำลังสั่งเหมือนโอเวอร์โด
เห็นโอจีใส่แหวนปะ เดี๋ยวนะ ใส่แหวนเพชรปะเพชรปะวะ เพชรปะ โอ้โห
กำลังสั่งเหมือนโอเวอร์โดสทำความคิดมันกระจ่างเบื่อความวุ่นวายในชีวิตที่ได้ผ่านมันไม่เคยจริงเรื่องชีวิตกูลำบากมีแต่สบาย
Lazy Loxy
My home มี Wi-Fi อาหารกินกระจุยกินกระจายตับตรงตับไตยังไม่วงยังไม่วายรู้แค่อย่างเดียวคือมันกำลังชิบหา
จำทุกคน ฟังอ บาร์บี้คิดว่าแบบ โอซีนี่เขามีเมโลดี้ ของตัวเองนะ
ยโลกของฉันมันอาจไม่สวยเหมือนคนอื่นถ้าเธอคิดเข้ามามีบางเวลาต้องคมคืนแล้วเธอจะรับได้ไหม ล่ะ ขนาดฉันยังแทบไม่ไหว
แต่บาร์บี้บอกว่ามันไม่ใช่เชียงใหม่แน่นอนตรงเนี้ย
และไม่ต้องถามว่าจริงใจหรือลวงหลอกเพราะคนบ้าๆอย่างฉันโกหกว่ารักไม่เป็นหรอกถ้าเธอไม่ว่ากันฉันพร้อมรับฟังเรื่องทุกอย่างถึงเวลาถ้าเธอต้องไปคิดไว้แค่ฉันเหมือนทางผ่าน ก็พอ
จะร้องทำไมเธอ I be fine girl หากเจอหน้าตะวันชัดเจนเพราะชีวิตไม่ใช่เกมยังทำเพลงอยู่ที่ประจำ
ดูผ่านๆเหมือนน้องเจเลอร์เลย
Smoking OG อยู่กับเพื่อนผม OG
เจเลอร์จะโกรธกูไป
คุณรู้เรามาด้วยกัน we running get money และเรื่องเธอมันคงไม่สำคัญถ้าคิดจะไป ผมคงไม่คิดอะไรแม้ชีวิตไม่มีใครในทางข้างหน้าทำกันแต่เพลง all night เธอคงจะไม่เข้าใจที่เห็นผมบ้าหรือเปล่าไม่มีเวลาให้เธอเธอบอกไม่น่ามาเจอเลยอ๋อ
เฮ้ยโคตรโกรธ
มันยังคงไม่ใช่เธอ 'Cause now
อารมณ์โคตรได้
I'm getting fame, get money, get high แม้ว่าเธอนั้นคิดจะไป ฉันคงบอกว่ามันไม่เป็นไรเพราะรู้ดีว่าเรื่องเราไม่มีความหมาย
กำลังฮิตนะต้มหูอะช่วงเนี้ยต้มหูแบบ
เพราะคิ้วก็จีเธอก็รู้ว่าฉันไม่ใช่คนดี
ผู้ชายเจาะหูกันเยอะมาก
ฉันก็แค่ต้องมีความสุขอย่างเดียวได้ ไม่มีเธอแต่ว่าฉันมีเพลงใช้ชีวิตอยู่กับเสียงบรรเลงฉันจะยังคงเป็นตัวเองไปจนตาย
อุ้ยเขาชอบ ชอบท่อนไลซี่มากอะเมโลดี้อะขึ้นเยอะขึ้นขึ้นลงลงโคตรโคตรโคตร feel
โลกของฉันมันอาจไม่สวยเหมือนคนอื่นถ้าเธอคิดเข้ามามีบางเวลาต้องคมคืนแล้วเธอจะรับได้ไหม
ตรงนี้ไม่รู้แน่นอนท่าช้างจ้าทางได้โปรโมทแล้วหนึ่ง
ขนาดฉันยังแทบไม่ไหว เอ้ยและไม่ต้องถามว่าจริงใจหรือลวงหลอกเพราะคนบ้าๆอย่างฉันโกหกว่ารักไม่เป็นหรอกถ้าเธอไม่ว่ากันฉันพร้อมรับฟังเรื่องทุกอย่างถึงเวลาถ้าเธอต้องไปคิดไว้แค่ฉันเป็นทางผ่าน
มาเที่ยวกันนะเที่ยว ท่าช้างต้องแบบเอา OG มาลงแล้วแหละเขาลงให้ MV ขนาดนี้โปรโมทท่าช้าง
โลกของฉันมันอาจไม่สวยเหมือนคนอื่นถ้าเธอคิดเข้ามามีบางเวลาต้องขมขื่นแล้วเธอจะรับได้ไหม ล่ะ ขนาดฉันยังแทบไม่ไหว เอ้ยและไม่ต้องถามว่าจริงใจหรือลวงหลอกเพราะคนบ้าๆอย่างฉันโกหกว่ารักไม่เป็นหรอกถ้าเธอไม่ว่ากันฉันพร้อมรับฟังเรื่องทุกอย่างถึงเวลาถ้าเธอต้องไปคิดไว้แค่ฉันมันทางผ่าน ก็พอ
Hardcore พี่พยายามอ่านชื่อเสื้อของ lazyloxy อยู่ ได้ จบแล้วทุกคนไม่รู้ว่าที่ไหนแต่รู้ว่ามีท่าช้าง <laughs> อยู่ในนั้นโปรโมทให้ด้วยอ่ะ บอกอ่ะจบแล้วทุกคนบาร์บี้บอกเลยนะคือแบบ จะบอกว่าไงวะ คือแบบเขาเรียกว่าแบบ ชอบ OG เนี่ยแบบรู้แล้วว่าแรกๆใช่ไหมเพลงรู้ทั้งรู้ในสตูดิโอค่ะอะไรนะเพลงนั้นเป็นเพลงที่ OG ขึ้นมาบูมมากแล้วคือ OG อ่ะร้องเพลงแนวเนี้ยคือเข้ากับเขามากเลยนะ แบบคือมันเข้ามากถ้าแบบออกแนวแบบอื่นๆอ่ะพี่ยังไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่คือแบบชอบใน OG เล่นเมโลดี้เล่นร้องเพลงใน เขาเรียกว่าใน beat ที่แบบลื่นๆ beat เหมือนมันก็ไม่เชิงเป็น R&B แล้วมันก็ R&B ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันแต่คือชอบเป็นแนวนี้มากกว่าแล้วคือมันรื่นมากแล้วมันฟังแล้วมันติดหูมากแล้วมันอยากจะกดไปฟังอีกรอบนึงแต่คือ lazyloxy มาคือแบบดีมากอะดีจริงๆพูดเลยคือแบบเป็นที่คือยังไงอะ แบบท่อนของ Lazy อะคือแบบ feel มามากแบบอารมณ์แบบว่าโดนหักอกจริงๆอะไรเงี้ยอารมณ์คือ feel สุดๆเลยเมื่อกี้ถ้าแบบใครได้ฟังนะจะแบบเวลาร้องเพลงใช่ป่ะอันนี้ก็คือเรียนรู้ด้วยตัวเองเหมือนกันนะหมายถึงว่ามีคนมาบอกเวลาเราแต่งเพลงอะถ้าเราแต่งเพลงแบบเส้นตรงๆอย่างเงี้ยมันไม่มันเหมือนแบบว่าสมมติว่า สมมติว่าจะบอกว่าไงอะถ้าเราแบบแต่งมาท่อนหนึ่งอะฉันรักเธอแบบตรงๆอย่างเงี้ยมันไม่ได้แบบว่าดูมีเสน่ห์อะฉันรักเอ้ยฉันรักเธอ เธออาจจะแบบลงเลยขึ้นเลยอย่างเงี้ยคือมันทำให้เพลงมันดูแบบเขาเรียกว่ามี feeling แล้วก็มีแบบสีสันมากขึ้นก็คือมีคนสอนด้วยบอกสอนบาร์บี้แบบว่าเนี่ยเวลาเราแต่งเพลงใช่ป่ะเวลาเราร้องเพลงอะเราต้องคิดว่าเราอะเป็นเครื่องดนตรีชนิดหนึ่งที่จะเข้าไปใน beat อันนั้นที่ทำให้มันเป็นเพลงที่แบบว่าสมบูรณ์แบบเข้าใจป่ะทุกคนเข้ามาก็คือ เราจะต้องเป็นคนที่ทำให้สมบูรณ์แบบนะคะ เวลาเราแต่งเพลงออกมา โอเค ถ้าชอบวิดีโอไหนอยากฟังวิดีโอไหนอยากฟังวิดีโอไหนเออถูกละ ชอบเพลงไหนอยากฟังวิดีโอไหนนะคะ คอมเมนต์ไว้ใต้เลย แล้วก็อยากคุยอะไรกับบาร์บี้อยากถามอะไรบาร์บี้ก็คอมเมนต์ไว้ใต้เลยบาร์บี้ตอบทุกคนนะคะ ถ้าบาร์บี้เห็นคือ ตั้งแต่ต้นจนจบเราไม่เคยหยิ่งหากันนะคะ ทักมาในจีทักอะไรก็ตอบนะคะ ตอบบทเป็นผีบ้า โอเค อย่าลืมกด subscribe และอย่ากด ติดตามบาร์บี้กดกระดิ่งด้วยนะคะ แล้วอย่าลืม support กันเยอะๆนะ กดแชร์กดไลค์กดนั่นไป Twitch ด้วยนะ โอ <laughs> เค บ๊ายบาย love you.